สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chuchat crazy car วันนี้เราจะมาให้ความรู้เรื่องการทำแอร์
ผมไม่เล็กนะครับ
อันนี้เราทำจริงเลย เพราะว่าแอร์คันนี้มันพัง คอมมันน็อกรู้จักไหมคอมน็อกคืออะไร
โดนต่อยไง
อ๋อตัดเข้าสายเฟี้ยง ไม่ใช่ คอมอ่ะ มันไม่มีน้ำมันคอมลูกสูบมันก็เลยติด เราก็เลยถึงขั้นต้องเปลี่ยนคอม ซึ่งถ้าเราไปจ้างเขาอ่ะ มันแพงมาก
ค่าใช้จ่ายมีห้าพันถึงหกพันบาท
น่าจะได้ เพราะว่าลำพังที่เราจ่ายของมาวันนี้นะ สามพันเก้าร้อยแปดสิบกว่าบาทแล้วนะ
วันนี้ถ้าใครดูคลิปนี้ทำแอร์เองที่บ้านได้เลย
ทำได้ครับ อาจจะมีตลกบ้างอะไรบ้าง แต่ถ้าดูตั้งใจดูอ่ะทำได้ โอเค ซึ่งคอมอ่ะ เรารื้อไปแล้ว เรารื้อออกไปแล้วนะครับ เมื่อวันวันที่เราเจอปัญหามัน ซึ่งมันต้องเปลี่ยน dryer ด้วย dryer คือตัวเหมือนทำหน้าที่เป็นกองอ่ะ
มันกรองอากาศ
อ่า เหมือนกอง
แต่อันนี้เป็นกรองน้ำยา
ใช่ กรองน้ำยาเสร็จเราก็เปลี่ยนแล้ว ตอนนี้พี่ทำไม่ได้พังแล้ว ก็เลยเปลี่ยน
ทำไม่จบทำมาสองเดือนแล้วคันนี้
ใช่ใช่จอดจนแบบฝุ่นเกาะแล้วอ่ะพูดไปเรื่อย ตอนนี้นั้นได้คอมมาใหม่นะ เดี๋ยวดูคอมแอร์อันนี้เป็นคอมตัวใหม่นะครับ ป้ายแดง เป็นคอมป้ายแดงเลย ปั๊บ
ไหนไหนป้ายอ่ะ
เรายังไม่ได้ป้าย เพราะถ้าเกิดเราเอาป้ายมาเราต้องเสียค่ามัดจำป้ายไงเราเลยไม่เอา
อ๋อเราเลยไม่เอา ขู่กิบเลยอ่ะ
ไม่เล่นดิไม่เล่นแบบนี้ดิสนนราคาตัวนี้นะ คอมใหม่ ป้ายแดง สามพันแปดร้อยบาท
อ่า
อันนี้เป็นคอมตัวเก่า
นี่เก่า
ที่ที่เรารื้อซากมาแล้ว
นี่สภาพ
โอ้โห แม่งสัตว์
ไม่ต้องบอกก็รู้อันไหนใหม่อันไหนเก่า
เนี่ย เพราะว่า
อันนี้อันนี้ใหม่นะครับอันนี้เก่า
เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ของเก่า
<laughs>
อันนี้ของใหม่เดี๋ยวก็เข้าใจผิดกันหมด
Okay.
เออ
โอเค ซึ่ง dryer เราก็เปลี่ยนไปแล้ว พี่ก็เลยไว้แค่นี้พอ
ไดเออร์ไม่ดำใช่ไหม
dryer ไม่ดำครับ
ระบบไม่สาด
อ๋อ ระบบไม่สะอาดไม่สะอาดใช่ ระบบไม่ดำ
อ๋อโคตรโชคดีเลย
อืม โชคดีมากอ่ะ เพราะว่าหนึ่งในร้อยนะครับ ที่เราจะ
น้องๆสงสัยว่าอะไรคือระบบดำพี่ระบบดำก็คือเศษอลูมิเนียม
ที่มันใช่ที่มันถูกบด
ต่างๆที่มันอยู่ในลูกสูบที่มันอยู่ในคอมแอร์
แล้ว
มันหลุดเข้าไปในระบบทั้งหมด
ใช่ มันก็เลยทำให้ระบบแอร์ดำ
มัน ดำตัน
แล้วเวลาเราใส่คอมตัวใหม่เข้าไปปุ๊บ
พัง
คอมเราก็จะพังตามตัวเก่าไป
ใช่
ซึ่งคันนี้มันดีตรงที่ว่าเวลามันติดอ่ะ มันติดตึกเลย
เลิกหยุด
หยุดก็คือระบบไม่ทันได้ปั่นเข้าไป
โชคดี ไม่สาด
เราโชคดีมาก
โคตรโชคดี
แล้วพี่เช็คแล้วว่ามันไม่เข้าก็คือวิธีการเช็คเรานะครับเนี่ยง่ายๆสำหรับคนที่ทำเองนะ เวลาเรารื้อระบบออกมาแล้วเนี่ย เราก็เป่าลมเข้าไปเลย test ว่ามันมีฝุ่นละอองสกปรกออกมาไหม
อ่า
เราก็เป่าเข้าไปเลย
แล้วก็เอาตารองไว้ใช่ไหม
ใช่
เอาตารอรับไว้
เราเอาตาใส่ท่านี้ไว้แล้วก็เป่าลม
อ่าถ้าถ้ามีเศษสกปรกก็เข้าตา
เออใคร
เราก็จะรู้
ถ้าใครโง่ทำไงก็ต้องปล่อยอ่ะ
<laughs>
นี่ครับเราก็เอาลมเป่าเข้าไปเลยแต่เป่าเบาๆนะ กดเบาๆ ไม่ได้กดแบบปูดป้า แล้วก็เลี้ยงอย่างเงี้ย
ระวังวาล์วค้างพวกเนี้ย
อ่าใช่แล้วก็
วาล์วสามารถค้างได้นี่แล้วก็เรารวมอย่างงี้นี่ฟังเสียงฟังเสียง
เห็นไหมครับ นั่นคือ ถ้าไม่มีสิ่งสกปรก
มันก็ไม่มีนี่ไงไม่ติดมือเห็นไหมนี่
ไม่มี
Okay.
มันก็ไม่มีสะอาดนี่คือโชคดีมากเลยนะหนึ่งในร้อยหนึ่งหนึ่งในสิบคันในร้อยคันเลยนะที่แม่งติด
อ่า ใช่ครับ ใช่ ที่มันจะเจอเหตุการณ์แบบนี้
ปกติแม่งเละ
ทีนี้พอเราเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเรารู้แล้วว่ามันไม่สกปรก
แม่งง่ายมากอ่ะ
อ่าเราก็เปลี่ยนไล่เปลี่ยนพวกข้อต่อ O-ring ให้หมดเลย
อ่าไหนๆเรารื้อแล้ว
ใช่มันจะได้เช็คระบบไปในทีเดียว
ทีเดียว
ไม่งั้นเดี๋ยวก็พอทำตรงนี้เสร็จแม่งร่วงนู้นทำนู้นเสร็จร่วงนู้นอ่าเดี๋ยวเราก็ย้ำแน่นก่อน
รั่วโอลิงใช่ อ่าเช็คแน่นทุกจุด
โอเค
อ่าแน่น
มันมี O-ring เอาแค่พอตึงๆไม่ต้องแบบอัดแบบเต็มที่ใช่เพราะว่า
ไม่จำเป็นต้องแน่นเพราะไม่ใช่หัว paper
ทุกจุดมี O-ring หมดนะครับต่อไปเราก็มาประกอบคอมเลยตัวนี้มันมีน้ำมันคอมมาแล้วนะครับ
อ๋อมีมาแล้วเหรอ
เขาบอกว่ามีมาแล้วซึ่งเราก็ไม่ต้องทำอะไรอ่ามีมี
โอ้สบาย โอ้ยหอมหอมน้ำมันคอมอ่ะเหม็นเหี้ยใครบอกหอมหลอกหลอก
<laughs> พูดเองเนี่ยนี่เห็นไหมมันมี O-ring ทุกจุด
เปลี่ยนหมดแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนหมดแล้วครับอันนี้เป็น O-ring ใหม่ไม่ต้องกลัวรั่ว
สบาย ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป
ง่ายใจฮะ
เห็นไหมเราก็ใส่
เย้
ปั๊บแล้วก็ประกบมันลงไปเลยเพราะมันมี O-ring เนี่ย
ใส่ตรงนางบัว
อ่าแล้วเราอันนี้สำหรับคอมรุ่นดากอนนะครับมันจะเป็นประมาณนี้
อ่ะอยากให้ทำรถรุ่นอะไรก็ทักมาไว้เปลี่ยน
ไอสัตว์ถ้าเกิดบอกว่าต้องการ บี เอ็ม นี่ไม่ต้องไปซื้อ บี เอ็ม มาทำคลิปเลย
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับตอนกดไปเราก็ต้องดูให้ดีนะไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันกดเข้าไปนะ
เออฉีกดิเอ
<laughs> ฉีกงานเปลี่ยนคอมมันง่ายกว่างานซ่อมนะเพราะว่าถ้าเป็นงานซ่อมมันต้องมานั่งวิเคราะห์ว่ามันเป็นที่อะไรนู่นนี่นั่นแม่งปัญหาเยอะ
อ เงินถึงเปลี่ยนเลยครับจบสุดครับ
ใช่ครับเออ
นี่ไปเข้าร้านก็หมดประมาณหกเจ็ดพันแต่เราทำกันเองก็หมื่นกว่าบาท
ใช่
ไม่แพงมาก
เออราคานี้ไม่ค่อยได้อะไรเลย
เอออ่าแล้วก็ยัดมันเข้าไปที่เดิม
อ๋อ เราก็วางตำแหน่งให้มันดูให้มัน
นี่
ให้มันเข้าที่เดิมไปเพราะว่า
นะ
ข้อดีของมันคือมันเป็นคอมตรงรุ่น
เสร็จแล้วง่ายไหมย้ำนี่ด้วยนะย้ำนี่ย้ำนี่นะ
ได้ครับได้ครับ
รู้ไหม เราเด็กฝึกงานใหม่อ่ะ
ได้ครับได้ครับ
หัดเช็คด้วย
ได้ครับได้ครับพี่
นี่ด้วยนะนี่นี่นี่น็อตอะไรเนี่ย
ครับน็อตกาวครับพี่
อืม
การทำแอร์ถามว่า
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันจะเย็นไหม
เย็นอยู่แล้วคอมใหม่ขนาดนี้ต่อไปก็เป็นการเช็ครั่ว ทีนี้เราเช็ครั่วเดี๋ยวพี่ทำเป็นระบบ ดันลมเข้าไปก่อนเลย
อืม
เพื่อจะดูว่า เอ่อรั่วไม่รั่ว
ใช่เกกลับไม่กลับ
นะแต่แต่เกเกลมอ่ะเราต้องปรับนะสำหรับคนที่มีถังลมใหญ่ๆอ่ะ
อืม
ต้องปรับให้มันเบาๆอ่าไม่งั้นเดี๋ยวเป็นไร
ขอไม่เกินเก้าสิบปอนด์พอ ท่อแตกระเบิดใส่หน้าเด็
ถูกต้องถูกต้อง ตอนนี้เราก็เอาเอาเกจวัดมาใส่ก่อนโอเคครับเราก็ขันเข้าไปปั๊บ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 เดี๋ยวเราจะมาเทสรั่วดูก่อน
พี่เอาเข้าทางไหนอ๋อไปทางน้ำเกน้ำเงินเหรอ
ใช่ใช่ถูกต้อง
ไปเลย
ไปเหมือนจ่ายน้ำยาเลยหกสิบ
ฟังเสียงดินี่เราปล่อยลมเข้าไปแล้วครับเห็นไหมครับ
เอา ดันเข้าไปแค่แปดสิบก็พอแล้วเดี๋ยว
แปดสิบถึงร้อยได้หมด
อ่าแค่นี้เราพอปิดเลย
อ่าตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบเรามาดูกันว่าจะกลับไม่กลับ
น่าจะไม่กลับ
ไม่กลับก็คงจะนอนนี่ค้างนี่แหละ
เออ
อืม
เมียตีหัวแตกตายฮะ
<laughs> เช็ครั่วอีกทีก็เอาฟองน้ำ
ก็จริงๆแล้วเราก็เอาฟองน้ำผสมน้ำยาล้างจานผสมแฟบ
อืมตามข้อต่อต่าง
ใช่ที่เราใส่ไปอ่ะเราก็ดูได้ว่ามันมีฟองออกไหม
ๆอ่ามีฟองปุ๊บๆไหม
เดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่าจะได้ป้ายไป
อ่า นะไม่มีนะ
ไม่มี ป้ายไปไม่มีแล้วก็ป้าย
ไม่มีนะเช็คไม่มีนะ
อ่าเนี่ยเฮ้ยรอด
โอเคนะ
เบ๊เบ๊
แล้วเราก็ทิ้งเนี่ยทิ้งไว้สักสิบห้าถึงสามสิบนาที
ใช่จริงๆแล้วนี่ว่าแค่สิบห้านาทีอ่ะ
อ่า โอเค
ถ้ามันมีรูรั่ว
มันไงมันออกหมดอยู่แล้วอืม
ยังไงมันก็ออกถูกต้อง
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้มันแค่ครบเวลาแล้วเราก็ปล่อยลมทิ้งเห็นไหมเราอย่าลืมแกะ
คลายมันออกเนี่ยคลาย
คลายเลยแค่คลายเนี่ย
นี่ฟังเสียงนี่
เห็นไหมระบบลมมันอุ้ยลมเยอะ
อืม ลมเต็มระบบเลย
ลมเยอะลมเยอะเห็นไหม
ลมแปดสิบปอนด์อ่ะ
เมื่อกี้เราดันลมเข้าไปแล้วถึงขั้นตอนที่เราต้องดูดแม่งออกมา
ดูดกลับทิ้งหมด
เพราะว่าระบบแอร์ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์บ้านแอร์รถยนต์อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับแอร์มันห้ามมีอากาศข้างใน
เป็นระบบปิด
โอเคครับเดี๋ยวเราต้องแว็กปัญหาคือถ้าเราจะทำแอร์เองเราต้องมีเครื่องแว็กน้ำยานะ
นั่นน่ะดิใช่
เพราะว่าไม่งั้นเราไม่สามารถดูดอากาศมันออกมาได้
ถูกต้องครับ
เนี่ยพอเราปุ๊บเราก็ขันให้แน่นนะ
ดูนะฮะดูเกตนี้นะดูเกตน้ำเงินนี่ไว้
เดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กเพื่อให้ปั๊มมันทำงาน
อืม เห็นไหมจะค่อยๆลงละเห็นไหม
อ่า
อ่าค่อยๆลงละ เนี่ยมันจะลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันถึงขีดสุดมันอ่ะ
อ่า จนมันดูดไม่ไหวอ่ะ
อ่า
แล้วเราก็ทิ้งมันไว้ระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
ปล่อยไว้ยิ่งนานยิ่งดียิ่งเป็นสุญญากาศ
ใช่
A few moments later.
อ่ะตอนนี้สำคัญมากสำคัญมาก
โอเค เราต้องปิดนะครับ
อ่าต้องล็อกมันก่อน
ปิดนี่หมุน
ล็อกอากาศให้มันติดลบไว้
อ่าทำอยู่นี่ปั๊บนี่ล็อกแล้วแต่ถ้ามึงชักปลั๊กแล้วเปิดอยู่
เนี่ย
ก็ไม่ต้องทำไม่ต้องทำ
<laughs> แว็กใหม่ แว็กใหม่
ไม่ต้องทำแล้วคืออย่าทำเลยเอออย่าทำเลย
นอนได้เลย นอนได้เลย
ซึ่งถ้าเราปิดไว้สุญญากาศมันจะอยู่อย่างนี้
ค้างอยู่เงี้ยทั้งวันทั้งคืน
มันค้างอย่างเงี้ยมันต้องอยู่ฝั่งเขียวแล้วดึงลงไปนะครับถ้าเกิดเราปิดปุ๊บแล้วแม่งดีดกลับมาที่ศูนย์คือเรียบร้อยรั่วเหมือนเดิม
มีรูไหน อ่ะ
โอเค
ขั้นตอนต่อไป
คันนี้คือเรียบร้อยนะใส่สายที่ถังแล้ว
ใช่นี่
ทีนี้เราก็ถึงขั้นตอนเปิดถัง
เปิดน้ำยามาเลย
เปิดถังอันนี้แบบละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะ
เออเปิดปุ๊บเนี่ยเรายังไม่ต้องเปิดเกจนะจ๊ะ
นี่ ใช่ใช่ นี่
อ่ะเปิดไปละ
นี่ตอนนี้น้ำยาเข้าไปในสายแล้ว
อ่าแต่ว่ายังมีอากาศตามสายอยู่
ยังมียังมีเรามีเรามีค้างสายโอเคเราก็เปิดไล่อากาศฝั่งเนี้ย
ยังมีอากาศตามสายอยู่ อ่าสักฟึดสองฟึด
ให้มันหมดเราก็เปิดเดี๋ยวดู มันจะมาออกที่ปลายสาย
อืม
เราเราใช้อ่ะสายแดงเข้ารถสายเหลืองเข้าถัง
ไล่อากาศในถัง อืม
สายสีฟ้าเนี่ยเราไล่อากาศทิ้งก่อน
จริงๆสายมันสับกันอยู่เนี่ย
ใช่ถูกต้อง โอเคทีนี้เราก็เราเราไล่อากาศหมดแล้วเราก็เปิดน้ำยาเข้ารถเลย
เปิดเข้าไปหน่อยนึงเพื่อให้
ให้มันกระตุ้น
มีปั่นในคอม
อ่าคำเตือนอย่าเปิดแรงนะครับ
ค่อยๆเปิด
เพราะว่าแรงดันน้ำยามันสูงถ้าเราเปิดแรงปุ๊บวาล์วค้าง
อ่า <laughs> ไม่เย็นอีก
ทีนี้มึงซวยเลยนะเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆมือต้องเบาอ่านี่ค่อยๆไปนะครับ
คือละเห็นไหม
นี่ ค่อยๆค่อยๆใช่นี่เรารันน้ำยา
จะมีเสียงน้ำยาวิ่ง เปิดเข้าไปทักยี่สิบ
เนี่ยตอนนี้น้ำยามัน
เนี่ยนะน้ำยาในระบบ
เริ่มตกแล้วตอนนี้มีอยู่ประมาณห้าสิบกว่า
อ่าแล้วก็สตาร์ทเครื่องได้
อ่า
สตาร์ทเลยช่าง หาคอมไม่หมุน มาเลย แล้ว
Okay.
ในระหว่างนี้ เปิดน้ำยาไปได้เลย
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ คอมแอร์ปั่นน้ำยาเข้าไปในระบบแล้วนะครับ ปั่นน้ำยาเข้าไปในระบบแล้วเอาแค่ไหน
สักสี่สิบห้า
น้ำยาไม่จะเข้าไปแค่ยี่สิบ
เย็นแล้ววิธีเช็คง่ายๆ จับแป๊บเย็นอ่ะถ้าแป๊บนอกเย็นในรถก็เย็น
อ่า
โอ้เย็น เย็นแล้วพนม
คอยร้อนเนี่ยมันต้องทั่วแผงนะ
ระบายได้
มันต้องอุ่นทั่วแผงนะไม่ใช่อุ่นครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งเย็นใช้ไม่ได้นะ
ระบบตัน
เนี่ยอย่างเงี้ยอุ่นทั่วโอเค
เป็นไงบ้างครับกับการ ซ่อมรถแบบ
การซ่อมรถแบบมั่วซั่ว
มั่วซั่ว
เป็นบ้างไม่เป็นบ้างแต่ไม่ออกมาเย็นสรุปแล้ววันนี้ที่เราทำแอร์เปลี่ยนคอมแอร์ใหม่ไล่ระบบ
เย็นเหี้ย
เย็นมาก
เย็นจัดเลย
ในงบประมาณทำแอร์อยู่ที่ไม่เกิน เอ่อ สี่พันบาท
ไม่รวมค่าแรง
ไม่รวมค่าแรงนะครับ
ค่าแรงก็จ่ายเป็นขวดที่นี่
ใช่ใช่ เดี๋ยวพอเสร็จงานปุ๊บก็จะคนละขวดสองขวด
เมา
ก็ประมาณนี้นะครับซ่อมแอร์ไม่ได้มีอะไรมากถ้าคนที่ทำเป็นมีเครื่องมือมันก็ว่าไม่ยากแต่ถ้าคนที่สำหรับคนไม่เป็นก็ต้องฝึกหน่อย
ง่ายเข้าใจ ทักมาถามอาการได้
ใช่ใช่อ่าเบื้องต้นว่าเอ้ยพี่มันเป็นอย่างนี้แอร์ไม่เย็นทำไงเสียงดังคอมพังไฟตันน้ำมันช็อตอะไรเงี้ยโอเคครับผลสรุปใช้งานได้
อืม เห็นหน้าง่วงๆงี้มีความรู้อยู่
ไม่ใช่มีจะเล่นตลกนะ
อืมมีความรู้อยู่เหมือนกัน
เห็นกวนส้นตีนนี่ไม่ใช่กวนส้นตีนช่องเดียวนะครับกวนส้นตีนทุกช่อง
มีความรู้อยู่เหมือนกัน ไป
วันนี้ไว้พอแค่นี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ชาติด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำต่อไป
อ่า เป็นช่องให้ความรู้แบบกวนตีนนะ
อ่าแล้วเดี๋ยวใครอยากให้พวกพี่ทำอะไร
อ่า
ว่าให้พี่กับพี่ยิ้ม
อ่า
สอนอะไรเกี่ยวกับรถยนต์การทำรถอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาคลิปนี้ไปก่อนลาไปวันนี้ครับบ๊ายบาย
ไลค์แชร์ subscribe ให้พี่เขาด้วยนะ
ครับผม บาย
น่าจะพังนะ
ได้ใช้ได้ครับ
น่าจะพังนะ
ไม่พังวันนี้ก็พรุ่งนี้